มันมี comedy แบบไหน comedy แบบมุกแบบง่ายๆ เข้าใจง่าย comedy หน้าตา physical comedy แบบรับ react เงียบๆ แต่คนแบบขำมาทั้งโรงอะไรอย่างเงี้ยก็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 มันต่างกันหมดเลยค่ะ มันเป็นศาสตร์การแสดงที่ต้องศึกษา อย่างใหม่อะต้องศึกษา เพราะใหม่ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด
ชิบหายแล้วน้ำหนักเกินนะดิเฮ้ย
เออ ไอ้แดงนี่จำเป็นไหมจำเป็นแหละเนาะ
เรื่องพี่มากพระโขนงเนี่ยมันเป็น comedy ซะส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็คิดว่า character ทุกคน comedy แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งค่ะที่เล่นจริงจังในเรื่องนั่นก็คือแม่นาคค่ะคือใหม่เองใหม่ซีเรียสและใหม่จริงจังมากๆมันเลยขำค่ะเพราะมันมันมีมันมีมันมีคนโยนมุกมาแล้วมันมี reaction แบบนี้มันก็เลยคงโดนเส้น ซึ่งใหม่เองใหม่ก็กลั้นขำมากๆเพราะหันมาถามว่าแบบลูกจำเป็นไหมจะขอทิ้งหน่อยเพราะเรือจะจมอย่างเงี้ยมันแบบทำอะไรลงไปวะนะตอนที่เล่นอะใหม่ไม่ได้ใหม่ไม่ได้คิดว่ามันเป็น comedy ด้วยนะ แต่ว่าใหม่แค่คิดว่าจังหวะต้อง sharp หันมองก็คือปึ้งปึ้งปึ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี sound มีการตัดต่อที่ที่มันจะควบคู่กับการแสดงด้วยก็ต้องก็ต้องทำตรงนั้นด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้มันเป็นธรรมชาติก็คือแบบโวยวายจริง ๆ แล้วก็upbeat ตัวเองขึ้นมาเพราะตัวเองเป็นคน monotone ก็เลยแบบต้อง upbeat แบบ อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหนื่อยมาก
คนอยู่ทั้งตึกมันจะไม่มีใครมีน้ำปลาเลยหรือไง
ช่วงนี้ work from home อะค่ะ เดี๋ยวเอาลงไปให้ได้ไหม น้ำปลา
หมายว่าแบบว่ามัน dark comedy ค่ะ มันเป็น comedy ที่ dark มาก ๆ แล้วก็เป็น niche มาก คือคนถ้าจะดูก็ต้องแบบ get dark comedy ใหม่ชอบอยู่ใน situation ที่ทุกคนแบบมีสีสันแบบตลกมาก ๆ ส่วนใหม่จะเป็นคนรับ react ที่แบบ dead ตลอดอะไรเงี้ย แล้วซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ใหม่ว่าใหม่ทำได้ดี เพราะว่าถ้าให้ใหม่เล่นมุกเงี้ยบางทีใหม่ชอบเล่นมุกแป๊กอะต่างมาก มันมี comedy แบบไหน comedy แบบมุกง่ายๆ เข้าใจง่าย comedy หน้าตา physical comedy แบบรับ react เงียบๆ แต่คนแบบขำมาทั้งโรงอะไรอย่างเงี้ยก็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 มันต่างกันหมดเลยค่ะ มันเป็นศาสตร์การแสดงที่ต้องศึกษาหมายว่า อย่างใหม่อะต้องศึกษาเพราะใหม่ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด มันยากส่วนอื่นไอ้ส่วนรับมุกอะมันมันไม่มันไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าเรากลั้นขำได้อะเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแต่ว่าส่วนอื่นอะยาก เช่น เราจะทำยังไงให้สิ่งที่เรากำลังเจออะมันคือเรื่องมันทุกคนต้อง take it seriously คือต้องเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงจังแล้วมันคือเรื่องจริง แล้วก็เป็นโลกที่ที่ทุกคนเข้าไปแล้วก็แบบเชื่อได้อารมณ์ร่วมกับโลกนั้นได้ โดยที่ไม่แบบฮะอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ทำให้แนทอะมีความรู้สึกจริง ๆ นะ ต่อให้เขาจะหน้าแบบนั้นอะถ้ามี situation อะไรมากระทบเขาอะคุณต้องเห็นว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยในในความในความ เล็ก ขนาดนั้นนะเขาต้องทุกคนต้องสัมผัสให้ได้ว่าเขารู้สึกไง แล้วที่สำคัญคือต้องทำให้คนอินกับเขาให้ได้อะไรเงี้ย ก็ถามใหม่ใหม่ใหม่จริงจังมานานแล้วตั้งใจมานานแล้วว่าอยากแบบวันหนึ่งอยากเป็นนักแสดงที่ดี คิดไปยันแก่เลยว่าถ้าแก่ไปก็ก็ยังจะอยากแสดงอยู่ อยากจะเป็น เราไม่รู้สิเราเห็น ดาราฮอลลีวูดแบบเมอริล สตรีปอย่างเงี้ยเอ้าทำไมเขาไม่มีบทดีเป็นคนเป็นคนอายุเยอะ แต่ก็เป็นบทนำใช่ไหมคะแต่แต่ทุกวันนี้แบบคือไม่อยากให้หยุดแค่อายุ ยี่สิบห้า แล้วนั่นถึงจะได้เป็นตัวนำของเรื่องอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นแบบ มันน่าจะมีคนอายุแบบสี่สิบยังเป็นตัวนำได้ยังเป็นยังมีเรื่องสำหรับเส้นเรื่องของวัยนั้นๆอยู่อะไรเงี้ยก็คิดว่าโตไปใหม่ก็จะอยากเป็นนักแสดงแบบ อายุเยอะๆก็ยังเป็นอยู่อะไรเงี้ย